Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานบ้านน็อกดาวน์รุ่น Double Roof สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปนี้ครับผมพามาชมตู้อีกรุ่นหนึ่งครับที่มียอดขายสูงสุดเหมือนกัน ซึ่งตู้รุ่นนี้ครับข้อพิเศษของเขาคืออย่างที่แจ้งรุ่นไปเป็น double roof ก็คือมีหลังคาทั้งหมดพูดง่ายๆว่า 2 ชั้นเบิ้ลไปอีกทีนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้างผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้ครับเป็นโครงสร้างเหล็กมก.พ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ TOA Krypton โครงสร้างอย่างที่เห็นในภาพเป็นสีเทาแลมโบ โครงสร้างทั้งหมดจะมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน4หู4มุมใช้สำหรับเฮียบเกี่ยวแมคโครซึ่งขึ้นสายสลิงและเกี่ยวได้ครับส่วนผนังและหลังคาของตัวตู้ภายนอกและภายในครับ จะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งมีความหนาอยู่ที่2นิ้วลักษณะของแผ่นนะครับจะเป็นแผ่นเหล็กบนและล่างและมีโฟมอยู่ตรงกลางซึ่งความหนาของโฟมอยู่ที่2นิ้วลักษณะของแผ่นเป็นแผ่นโพลีสไตรีนโฟมกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ แล้วก็เวลาเปิดแอร์เนี่ยถึงอยู่กลางแดดก็ตามครับเขาจะเก็บความเย็นเนื่องจากว่าเขาเป็นผนังตัวห้องเย็นห้อง clean room และ ผนังและสินค้าทุกอย่างทุกชิ้นอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นเกรด A เป็นของใหม่แท้ 100% ทุกชิ้นครับ ผมพามาดูก่อนนะครับที่มีทางลูกค้าหลายๆท่านถามว่าแผ่นมันเป็นยังไงนะครับผมพามาดู2ฝั่งนี้นะครับซึ่งฝั่งซ้ายที่เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้จะเป็นแผ่นที่เป็นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งเป็นสีครีมนะฮะในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีขาวนะครับเพราะแดดนี่คือโฟมแล้วก็ความหนาของเขานะครับส่วนด้านขวามือครับจะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด ที่จะมี การใช้ในลักษณะของใช้ตู้คอนเทนเนอร์แต่จะมีบางรุ่นนะครับที่ใช้ตัวแผ่นตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตู้ประกอบใหม่ของเราเนี่ยจะใช้แผ่นเป็น Showcase Isowall ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปคือแผ่นฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะ ซึ่งถ้าการใช้แผ่นพวกนี้เข้าไปเนี่ยครับคือความแข็งแรงครับผมลองมาเทียบให้ดูครับถ้าใช้สมาร์ทบอร์ดซึ่ง จะมีนะครับที่ใช้สมาร์ทบอร์ดอยู่นะครับ แล้วก็ผมว่าความแข็งแรงมันไม่ได้นะครับคือสมาร์ทบอร์ดนี่ส่วนมากที่ใช้กันคือ6มิลปิดด้านในปิดด้านบนใต้หลังคาลงมานะครับนี่คือนะครับนี่คือสมาร์ทบอร์ดนะครับผมลองทุบให้ดูฮะ เนี่ย ก็ทะลุนะครับนี่ทุบแรงเท่าๆกันนะทุบข้างก็แตกนี้นะฮะเรามาดูแผ่นของ Showcase Isowall ครับ นี่นะครับ ให้ทูอีกทีครับก็แค่บุบนะครับนี่แรงสุดนะครับเนี่ยฮะเปรียบเทียบกันนะครับ ผมดูบอกว่าความคงทนเนี่ยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งมีความคงทนสูงสุดแล้วนะครับ มาดูในรายละเอียดของตัวตู้กันต่อครับ ตัวตู้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปโครงสร้างเหล็กมอกฉนวนผนังและหลังคา เป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ซึ่งทุบไปเห็นแล้วนะครับว่า แรงกระแทกแรงๆเนี่ยก็แค่บุบเป็นรอย และสามารถเก็บสีเก็บงานได้นะครับรายละเอียดตู้ใบนี้ต่อครับ ด้านหน้าครับเป็นประตูบานเปิด ขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร พร้อมหน้าต่างบาน fix เล็กๆนะครับ กระจกบาน fix ตรงนี้ และมีหูช้างให้ ลูกบิดของเยล หูช้างตัวนี้แล้วก็ stop door ครับ แล้วบน ประตูและหน้าต่างจะมีตัวกันสาดบางใบให้เรียบร้อย หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ 2 ชุดนะครับ ต่อ 1 ตู้เนี่ยขนาด 1.00 คูณ 1.00 เมตร ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับกันได้ครับ แล้วก็ไคลแม็กซ์ของตู้ใบนี้ครับที่มีเพิ่มขึ้นมาที่ผมแจ้งไปเป็น double roof ก็คือมีหลังคาด้านบนบนแผ่นฉนวนอีกที ซึ่งตัวผนังเนี่ยจะถูก เบิ้ลขึ้นไปข้างบน 1 รอบ แล้วจะมีหลังคาเมทัลชีต คลุมนะครับ และพับโค้ง ให้อีกหนึ่งชุดนะครับ เหมาะสำหรับไปไว้ในที่แบบเขาเรียกอะไรฮะตามสวนตามไร่ที่โดนต้นไม้หรือใบไม้เยอะๆนะครับ ตัวนี้เหมาะมากครับ แล้วก็ช่วยกันความร้อนได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ นอกจากฉนวนแล้วครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ จะเป็นด้านทึบครับตัวนี้ ส่วนด้านหลังครับจะเห็นชายหลังคานี่ปล่อยน้ำทิ้งลงมาด้านหลังนะครับ ตัวนี้เผื่อระยะไว้ให้แล้วครับ นี่คือด้าน 6 เมตร ด้านหลังของตัวตู้อีกหนึ่งฝั่งครับ จะเห็นได้ว่าจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศ ฮาตาริ 8 นิ้วแบบมีฝาครอบรุ่นใหม่ 1 ชุดครับ แล้วก็ด้านขวามือตัวตู้ รุ่นนี้จะมีการ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ขนาด 13,000 BTU อินเวอร์เตอร์ ใหม่มก จะเป็นเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ตัวนี้คือจุดต่อไฟภายนอกแบบ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสามารถจ้ำไฟเข้าตรงนี้ได้ แล้วก็มีสาย ground และแท่ง ground ให้ 1 ชุดครับ นี่ครับนี่คือรุ่นมีหลังคา double roof ครับ ภายนอกทั้งหมดครับของตัวตู้ สรุปภายนอกก่อนครับ ประตูหน้าต่างย้ายได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม มีหลังคาอีก 1 ชั้น ซ้อนบนหลังคาที่มีฉนวนอีกที แล้วก็ตัวสีเลือกได้ครับมี 9 สีมงคลครับ พามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ผมขอปิดประตูนะครับ เดินเข้ามาในภายในตู้ครับ จะเจอกับตำแหน่งของสวิตช์ปิดเปิด Panasonic ซึ่งจะควบคุมพัดลมดูดอากาศและหลอดไฟครับ ไล่ลงมาเป็นปลั๊กคู่กาวด้านล่างเป็นของ Panasonic สายไฟเดินในท่อของยาสกิ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ใหม่มกเบอร์ 5 พัดลมดูดอากาศฮาตาริ ตู้ควบคุมของเลเซอร์ main circuit 63 circuit 32 20 และ 16 เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านล่างใต้ตู้ควบคุมจะมีปลั๊กคู่กาว 1 ชุดครับ หลอดไฟครับเป็น LED T8 Philips จำนวน 3 หลอดครับ หน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับนะครับตัวนี้ ขนาด1เมตรคูณ1เมตร10พร้อมมุ้งลวดก็คือล็อกตรงกลางนี้ครับ นะ แล้วก็มีมุ้งลวดให้นะครับ ชุดละ1บานก็จะเป็น2ชุด2บานมีมุ้งลวดให้ครบเรียบร้อยแล้ว พื้นครับ ครับมาดูในส่วนของพื้นครับจะเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลนะครับถักอยู่บนโครงสร้างเหล็กแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลนะครับพร้อมคิ้วบัวยางรอบตู้นะครับเป็นคิ้วบัวตัวใหม่แล้วนะครับตัวนี้ คือเน้นไม่ให้ฝุ่นด้านล่างเข้าเน้นไม่ให้มดอะไรเข้าได้นะครับตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะแนบสนิทไปกับตัวตู้เลยครับตัวนี้ ครบถ้วนนะครับอันนี้คือบรรยากาศภายในตอนนี้อยู่ประมาณข้างนอก37ข้างในก็ลดลงมา1องศานะครับตัวนี้อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิตอนที่ผมรีวิวได้ประมาณ 11.30 น.ครับ รายละเอียดภายในค่อนข้างครบนะครับ โอเค นี่คือภายนอกทั้งหมดของรุ่น Double Roof ครับตัวตู้รุ่นนี้นะครับก็คือฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลฟรีเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ใหม่มอกเบอร์ 5แล้วก็ได้ double roof ก็คือหลังคา 2 ชั้นนะครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ครับตามความต้องการและการใช้งานของทางลูกค้า ตัวนี้มีจัดรายการอย่างที่ผมแจ้งไปหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ Line Official @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านน็อกดาวน์รุ่น Double Roof สวัสดีครับ